สวัสดีรอบดึกครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับ ตี 1:25 นาที คู่บิ๊กแมตช์ประจำอาทิตย์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนัดที่ 26 กับนัดที่ 27 ของทั้งคู่นะครับ คู่แรกนะครับนิวคาสเซิลนะครับเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ 4-3 แน่อเล็กซานเดอร์อิซักยิงไป 2 ประตูนะ ก็เก็บ 3 แต้มในบ้านที่เซนต์เจมส์ปาร์คได้มาที่อีติฮัดสเตเดียมนะครับนี่คือซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับที่นำโด่งไปจ่าฝูงอยู่ผลปรากฏว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้คาบ้านไปให้กับลิเวอร์พูลไป0-2ได้จากการยิงของมูฮัมหมัดซาลาห์แล้วก็โดมินิกโดโซบอสไลน์ครับมิดฟิลด์รูปหล่อนะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนลิเวอร์พูลนำโด่งไปจ่าฝูง 11 คะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้วสมดัง ใจดัง เขาเรียกว่าอะไรความประสงค์ของแอดมินเลยครับแม่ 11 แต้ม ถือว่าไม่รู้ว่าจะยังไง <laughs> ก็นำโด่งจริงๆนะครับ ด้วยสถิติแข่ง 27 ชนะ 19 เสมอ 7 แพ้ 1 นะครับมีอยู่ 64 คะแนนนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับรองจ่าฝูงมีอยู่ 53 คะแนนนะครับจากการ เก็บแต้มไม่ได้เมื่อวานนี้นะครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป0-1 ก็มีเท่าเดิมนะครับ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนนี้ก็แพ้นะครับแพ้กับ นิวคาสเซิลไปก็มีอยู่ 47 แต้มเท่าเดิม ตามด้วยแมนซิตี้นะครับก็แพ้นะครับมีอยู่ 44 แต้มเท่าเดิมนะครับ สังเกตว่าอันดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4นี่แพ้รวดเลยครับ อันดับที่ 5 คือนิวคาสเซิลนะครับมาแล้วครับมีอยู่ 44 แต้มนะครับจากการเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้40 0-3นะฮะ มีอยู่ 44 คะแนนครับ4-3นะขออภัยนะครับพูดไวไปหน่อยนึง อันดับที่ 6 คือบอร์นมัธนะครับมีอยู่ 43 แต้มเท่ากับเชลซีเลยครับแหมแพ้ทั้งคู่นะครับอาทิตย์นี้ หัวตารางแพ้รวดเลยกันยกเว้นลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ แอสตันวิลล่านะครับมีอยู่ 42 แต้มเท่ากับไบรตันนะครับโอ้โหชิงลำดับUCL กันมันเลยครับลำดับ คือฤดูกาลหน้าเนี่ย UCL นี่จะเอา 5 ทีมเลยครับด้วยค่าสัมประสิทธิ์ที่ เกาะอังกฤษนี่ดีที่สุดนะครับสโมสรเกาะอังกฤษนี่ดีที่สุดก็จะเป็น 5 ทีม โอ้ก็ไล่กันตั้งแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ลงไปเลยครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงนู่นเนี่ย น่าจะเป็นไบรตันเสียด้วยซ้ำไปนะครับทีมอันดับที่ 9 นะครับเผลอๆมาถึงฟูลแลมเลยไล่กันจ้าละวันเลยครับฟูลแลมอยู่อันดับที่ 10 นะครับตามหลังไบรตันอยู่ 1 คะแนนนะครับไบรตันนี่มีอยู่ 40 แต้มนะครับแอสตันวิลล่า 42 แต้ม เบรนท์ฟอร์ดนะครับมี 37 แต้มเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวันนี้แหมทำโครงการนี้ดีนะใครอยากทำวิจัยเรื่องฟุตบอลไปหาโทมัสแฟรงค์ว่าอย่างนั้นนะโอ้โหสุดยอดเลยเก่งจริงๆเลย อันดับที่ 2 คือสเปอร์นะครับ มี 33 คะแนนเท่ากับคริสตัลพาเลสนะครับ เอเวอร์ตันนะครับเก็บได้ 1 แต้มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 30 นะครับ เท่ากับเวสต์แฮมนะครับมีอยู่ 30 แต้มวูฟมีอยู่ 22 แต้มแล้วก็อิปสวิชเลสเตอร์นะครับมี 17 แต้มนะครับอยู่โซน ท้ายตารางแล้วก็มีเซาท์แฮมป์ตันด้วยครับ ยังแต้มยังไม่ถึง 10 แต้มเลยครับ นี่คือล่าสุดของทั้งหมดของนัด สุดสัปดาห์นะครับก็ ค่อนข้างจะ แหมเข้มข้นกันเข้ามาทุกขณะเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะมีไอ้นี่นะครับ แมตช์ midweek กลางสัปดาห์นะไม่ต้องหลับต้องนอนกันคืนวันพุธก็คือวันอังคารทำงานมาก็วันพุธก็ดูบอลต่อเลยนะครับอ่ะสรุปอีกทีนึงนะครับ อาทิตย์นี้ เลสเตอร์นะครับแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป0-4 เอเวอร์ตันเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-2 บอร์นมัธนะครับแพ้กับวูฟแฮมป์ตันไป0-1 อิปสวิชนะครับแพ้กับสเปอร์ไป4-1 เซาท์แฮมป์ตัน แพ้ให้กับไบรตันไป4-0 อาร์เซนอลแพ้กับเวสต์แฮมไป1-0 ฟูแล่มนะครับแพ้กับคริสตัลพาเลซไป0-2 แอสตันวิลล่านะครับเอาชนะเชลซีไป2-1 นิวคาสเซิลเอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป4-3 และปิดท้ายด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้กับลิเวอร์พูลไป0-2 นะครับแหมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับลิเวอร์พูลไปต่อแล้วครับ11 แต้มนะครับ ก็เดี๋ยว midweek กลางสัปดาห์เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆครับแหมอะไรมันติดคอก็ไม่รู้นะครับนิวคาสเซิลนะครับแหมก็ดึกๆแล้วอะไรมันจะติดคอสักนิดหนึ่งก็ช่างมันนะครับนำแล้ว11 แต้มอ่ะสำหรับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับ โดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลหลับฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ